พี่หยกเท่ากับสู้ชีวิตมากใช่ค่ะ
อันยอง
อานยอง
โอ้ย
ได้เหรอ
ทำอะไรอ่ะ ไอ้คำว่ารอบสุดท้ายนี้คืออะไรอ่ะ
คือหนูไลฟ์มา3 รอบแล้วแต่เน็ตมันแกง ก็เลยว่าจะรอบสุดท้ายแล้วอะไรอย่างงี้พี่เนทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องโยกสวัสดีครับ น้ำไม่ลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยไปด้วยกันสองคนเหรอ
ใช่เพิ่งกลับจากเวิร์กช็อปวันนี้ไปเวิร์กช็อปมา
ใช่แล้วรอกินข้าวกับหยกนะ
ขอบคุณเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเบอร์หนูเบอร์แล้วเนี่ย
หยกว่างตอนไหนก่อนพี่เนทหย
เอาหยกไม่ว่างเหรอ
กอีเวนต์เยอะกว่าเราอีก
ว่างว่างถ้าพี่เนทชวนหนูก็ว่างอืม
ได
เอา
้
เอาแล้วพี่ล่ะแล้วพี่ชวนแล้วไม่ว่างนี่คืออะไร
ละเล่นละเล่นละเล่น
ไม่เดี๋ยวเราไปกินร้าน
ละเล่นละเล่น
ที่เจมส์อยากกิน
ได้ค่ะได้
เดี๋ยว
ไปตลาด
ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไป
บอกไป
อือหือ
<laughs> ได้ได้เดี๋ยวต้องมีโอกาสนะโยกจะได้มากินข้าวด้วยกัน
ใช่โยกอะต้องหาเวลาว่างให้พี่เลยจริงๆอะหยกอะไม่ว่างให้พี่สักครั้งเลย
ได้ค่ะได้ค่ะได้ ไม่หยกอะว่างเจมส์แต่เจมส์อะไม่ค่อยว่างไงเจมส์ถ่ายหนังด้วยไง
เออน้องเจมส์ไม่ค่อยว่าง
อืม อืม ใช่ เจมส์ไม่ว่างไงเจมส์
เอาไปเรียว
แล้วตอนนี้กำลังกลับเหรอ
ใช่กำลังกลับผู้เวิร์กช็อปแล้วกินข้าวเสร็จ
ใช่ครับ
อืม หยกแกงเจมส์อีกแล้ว คือเมื่อกี้หยกกับไลฟ์ใช่ไหมหยกกับใน TikTok แล้วทีเนี้ยหนูก็มาไลฟ์ใน IG
อะไรใน TikTok มาแล้วอ่ะ
รอบแรกมันก็แกงหนูรอบที่สองมันก็แกงอีกก็สุดท้ายก็แกงอีก
ก็เลยมา อ๋อ วันนี้เขาทำทัน
ก็เลยว่าอ๋อถึงสุดท้าย
ทำทุกวัน
แล้วกินข้าวเนี่ย
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแต่อิ่มมากกว่า แล้วกินข้าวยังเนี่ย
ยังไม่กินโอโอเคมาว่าหยกไม่ว่างจริงยุ่งสุดยุ่งกว่าเจมี่
เออหยกยุ่งมากแบบยุ่งเกิน
ไม่ได้ยุ่งเลยโอ้เอาอะไรมายุ่งก่อน
ชวนไปกินข้าวล่าสุดบอกว่าอะไรรู้ป่ะเพลีย
เดี๋ยวเฮ้ยหยกก็เหมือนเจมส์เลยนะเนี่ย
เหมือนตรงไหนนะ
เห็นไหม
เออเหมือนกันเลย ชวนไปไหนไม่ว่างครับไม่ค่อยกินข้าวเหนื่อยที่นี้
อืม
ออกกำลังกายมาแล้วก็เลยเหนื่อยไง
ไม่แต่คือแบบพี่เนี่ยคือเจมส์จะเป็นเหมือนเพศนี้อะถ้าแบบ
บอกว่าอย่าพูด เฮ้ย
ถ้านางจะกินอะนางก็จะโทรมาแบบกระทันหันเลยบางครั้งเราก็ไม่ว่างไง
ใช่ปะ
นางก็จะแบบอีกแล้ว อีกแล้วไม่ว่างอีกแล้วอย่างเงี้ย
ก็พยายามแบบหาเวลาไปเจอไงบางทีมันไม่แน่นอนไงใช่ไหมพี่เนท
ไม่จริง
บอกก็ต้องจริงไง
ก็ได้ครับจริงจริงจริง
จริงไงจริงไง
เจมส์ว่างให้พี่ตลอดเลยโยก
ใช่
จริงเหรอ
เจมส์มาว่างให้ทุกคนเลย
อื
ใช่
ยกเว้นพี่นะ
ม น่าน้อยใจใช่ไหม <laughs> ทำไมหนูเขินอ่ะ
ใช่ เฮ้ยแต่มันพูดไม่ได้ไงโยกพี่ก็น้อยใจแหละ
อื
ใกล้ไปเปล่า
ม โอ้
โอเค
ย
แล้วอาบไม่ละไม่เราอาบน้ำยังเราพรุ่งนี้มีไปไหนเปล่า
ยังไม่ได้อาบน้ำ
อ๋อโอเคของพี่มัน
เตรียมโลกเอียงมาก
ของพี่มันกระตุกปะ
ก็นิดนึงนะกระตุกนิดนึงเพราะมันอยู่ในรถด้วยแหละ
กระตุกด้วยเหรอ อ๋อ
แต่ก็ยังหล่อเหมือนเดิมค่ะ เห็นคลิปอะเห็นคลิปอะไรนะ
ยิ้มอะไรคนเดียวพี่เนี่ย
ป่า
งงมาก
ยิ้มเลยเอ้า
เห็น
ยิ้มยิ้มยิ้มคนเดียว
เห็นคลิปเห็นคลิปเธอในทวิตอะที่เล่นเล่นเรื่องมาเฟียซีรีส์เน็ตอะนัดใช่ปะ น่ารักเนาะเข้มจะอยู่อย่างน่ารักเนาะ
โยกมันถ่ายมา2-3 ปีแล้ว ตอนตอน
ไม่
ตอนนั้นคือเรียนอยู่แล้วแบบของกินแถวนั้นมันอร่อยมาก
แบบแก้มแบบยุยยุยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยหยกชอบเฮียตอนนั้นมากกว่าตอนนี้ผอมไป
มันก็ผอมแค่หน้าแหละแต่ตัวมันก็แบบมีเล่น
แล้วก็ท่านี้เธอที่เธอไปตรงอะไร มันจะมีฉากที่เออแบบ
ตรงผับใช่ไหม ไม่คือตอนนั้นคิดว่าตัวเองยืนแล้วเท่สุดแต่แบบพอ
ใช่ไหมที่เน็ตจริตได้เลยใช่ปะ
ซีรีส์ออกมา ผมทำไม เป็นแบบนั้นวะคือเข้าใจปะเออ
จริตเธอได้มาก จริตเธอแบบสุดยอดเลยอ่ะ
เออเห็นเป็นฉากในผับใช่ปะ
ใช่ใช่
อ๋อไม่มีคนคุมเลย
ฉากแบบ ฉากแบบอย่างเงี้ย
คุมแล้วถ้าเป็นแบบนั้นก็อยากคุมนะ
เฮ้ย
แบบ น้องนัทแล้วแบบคือขับมาคือโพสทวิตเตอร์ว่าอุ๊ยน้องนัทแล้วนัดเราอะ
นั่นแหละอ๋อมาเหรอ
เอาผมตกใจก็นึกว่าเรียกผม คนละคนกันโอเคโอเค
อ๋อโอเคโอเคโอเคกลับดีๆเดินทางกลับกันดีๆนะคะ
ได้ครับประโยคไว้เจอกันครับ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
เมดิแยก